สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการ broadcast ของ Line Official Account กันนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า เมื่อคราวที่แล้วก็สอนเกี่ยวกับ วิธีการ เชิญเพื่อนนะครับ ข้อข้อความทักทายเพื่อนใหม่เป็นครั้งที่สี่ใช่ไหมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าเราก็จะมาสอนเรื่อง broadcast กันนะครับ โอเคเราก็คลิกเข้าไปที่หน้า broadcast เห็นไหมครับมันก็จะมีสร้างใหม่ตรงนี้นะเราก็คลิกเข้าไปที่สร้างใหม่ สำหรับคนที่ไม่เคยสร้างนะ ถ้าคนที่สร้างแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเดิมซึ่งเราสามารถเอามาโพสต์ได้ใหม่นะ โอเคมันก็จะมีหน้าตรงนี้ด้านนี้ไว้ให้ดูตัวอย่างนะอืม เนี่ยบอกว่า ตั้งค่าว่าผู้รับคือจะเป็นเพื่อนทั้งหมด วัน broadcast เนี่ยเราสามารถตั้ง broadcast ได้ตั้งว่าทั้งสัปดาห์เลยแต่ละวันวันหนึ่งจะโพสต์กี่ครั้งโพสต์เวลาตอนไหนอะไรเงี้ยเราก็ทำไว้บางคนก็ทำไว้สองอาทิตย์บางคนก็ทำไว้เดือนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะยิ่งทำเยอะๆมันก็ยิ่งข้อมูลก็จะเยอะแต่ว่ามันก็จะซ้ำๆกันนอกจากว่าเราก็ต้องมีสร้างกิจกรรมใหม่หรือว่ามี โปรโมชั่นใหม่ๆแล้วก็ลงซ้ำเข้าไปอีกได้ถูกไหมครับอ่า เนี่ยตัวนี้เวลาเพิ่มเนี่ยก็ให้เพิ่มได้สามหน้าได้ประมาณสามหน้า นะครับอ่าส่วนใหญ่นะเดี๋ยวนี้เขาจะส่งเป็นวิดีโอ นะ ถ้าเราวิดีโอลงแล้วเราก็ลงเป็น list video message ไปเลยนะครับ อืมเอาลงเป็นข้อความก็ได้เป็นรูปภาพก็ได้ อ่าเป็นแบบสอบถามก็ได้นะครับเป็นข้อความเสียงก็ได้ นะโอเคนะอ่าผมก็อธิบายคร่าวๆเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผมทำไว้แล้วนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก โอเคนะครับ ดูที่ผมทำเอาไว้แล้ว นี่ที่ส่งแล้วนะครับ โอเค อ่าทีนี้มาดูที่ส่งแล้วนะครับ มาคลิกขวามือตรงนี้ที่สามจุดแนวนอนแล้วก็คำว่าคัดลอก เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเลยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ หมายความว่าผมใส่รูปภาพสองรูปเห็นไหมใส่รูปภาพสองรูปแล้วก็ใส่ข้อความนะครับข้อความก็พยายามดึงเขากลับมาเห็นไหมให้พิมพ์หนึ่งพิมพ์สองเหมือนเดิม นะครับ โอเค คือสรุปแล้วสุดท้ายเนี่ยจะใส่วิดีโอใส่อะไรก็ช่างแต่ข้อความสุดท้ายเนี่ยก็คือดึงเขากลับมาที่เก่า นะครับอ่าอันนี้ถือว่าเสร็จแล้ว นะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้เลยก็ลองส่งเลยครับ มาอย่างมามาแล้วนี่ไงครับอ่า มาแล้ว นี่ครับขึ้นแล้วเห็นไหม เราก็สามารถที่จะ นั่นได้แล้ว พิมพ์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยนะอืม ดูได้นะครับ โอเคสำหรับ ครั้งนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องบอร์ดแคสต์ก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาสอนเรื่องการสร้าง list message list เมนูกันนะครับอ่ามันจะได้ ใช้งานได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับสวัสดีครับ